สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เราก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในชั่วโมงวิชา ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กับครูเอนะคะ วันนี้นะคะนำเพลงบรรเลงสนุกๆนะคะมาฝากเด็กๆด้วย เพลงไม่อยากเป็นเสือนะคะ
เห็นเธอเข้ามาแต่หน้าประตูยังเฉิดฉายสายตาผู้ชายจ้องมองดูไปที่เธอเป็นเป้าหมายช่วยเดินผ่านฉันทีจะได้เอาหน้าไปใกล้ๆว่าโอ้
ให้นักเรียนฟัง ไปพร้อมๆกับครูบรรยาย เด็กๆหลายคนคงจะชอบนะคะ แต่อย่ามัวฟังเพลงนะคะ
เห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับพี่อยากจะเข้าไป
ต้องฟังครูเอสอนด้วยนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะเรียนในเรื่องอะไร
take care เข้าไปดูแลเธอใกล้ๆว่าโอ้
ตามมาเลยค่ะ
แค่เพียงมองและเธอเดินผ่านกลิ่นน้ำหอมเธอช่างเย้ายวนสายตาที่เธอมองกวาดเรากับเหมือนเธอนั้นชัวชวนใจเอ้ย
วันนี้ นะคะ
ก็ไม่ได้อยากกลับเป็นเสือ
เราจะมาเรียนเนื้อเรื่อง
ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่น่ะถูกใจหนูเพราะมองยังไงก็ไม่เบื่อ
เพื่อนกัน ทำไมเรื่องนี้เขาถึงตั้งชื่อเรื่องว่า
ไหนลองโยอีกทีโยอีกทีโยอีกทีหัวใจพี่จะวาย
เพื่อนกัน เราจะมาช่วยกันไข
สงสัยตาไปแล้วถ้าคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าผับปิดแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อ
ข้อสงสัย ในเรื่องนี้นะคะในหัวข้อนี้ว่า
มาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร
ทำไมบทที่สาม ต้องชื่อเรื่องว่าเพื่อนกัน
คืนนี้พี่โสดเห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับพี่อยากจะเข้าไป
เราไปเริ่มอ่านกันเลยนะคะเด็กๆไปค่ะ
take care เข้าไปดูแลเธอใกล้ๆว่าโอ้แค่เพียงมองและเธอเดินผ่านกลิ่นน้ำหอมเธอช่างเย้ายวนสายตาที่เธอมองกวาดเรากับเหมือนเธอนั้นชักชวนให้ใจเอ
เด็กๆเปิดหนังสือนะคะ หน้ายี่สิบห้านะคะ เด็กๆเปิดหนังสือหน้า ยี่สิบห้า แล้วเด็กๆอ่านตามคลิปนี้เลยนะคะ คลิปของครูเอเลยค่ะนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมเด็กๆเตรียมนิ้วชี้ขึ้นมาด้วยนะคะ
หากว่าพอปิดแล้วจะไปกัน
เด็กๆเปิดหนังสือหน้า ยี่สิบห้า นะคะ เรื่องเพื่อนกัน แล้วเด็กๆก็นำนิ้วชี้นะคะ นิ้วชี้นะคะ ขึ้นมาด้วยค่ะ แล้วก็ชี้เหมือนตรงกับครูเลยนะคะ แล้วก็ออกเสียงตามครูค่ะ เพื่อนกัน เลื่อนมานะคะนักเรียนขามา ดูที่นิ้ว ครูนะคะแล้วนักเรียนก็ชี้ตามเลยค่ะพร้อมออกเสียงนะคะ ภูผา พา ใบโบกใบบัว ไปหา เด็ก เด็ก ต่อไปค่ะ เด็ก เด็ก ดู ภูผา ต่อไปค่ะเด็ก เด็ก ดู ลูกช้าง ต่อไปค่ะ เด็กเด็ก ดีใจ เรียกใบโบก เด็กเด็ก ดีใจ เรียกใบบัว ไก่จ้องเพื่อน ช้าง ตัว โต ลูกช้าง ชู งวงร้องแอก แอก ภูผาดีใจ เรามา เป็นเพื่อนกัน อีกรอบนะคะ เพื่อนกัน ภูผาพา ใบ โบกใบ บัวไป หา เด็ก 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 ดูภูผา เด็ก เด็ก ดู ลูกช้าง เด็ก เด็ก ดีใจ เรียกใบ โบก เด็ก เด็ก ดีใจ เรียกใบ บัว ไก่จ้อง เพื่อนช้างตัว โต ลูกช้างชู งวง ร้อง แอก แอก ภูผาดีใจ เรา มา เป็นเพื่อน กัน เด็กๆไปฝึกอ่านนะคะ หลายๆรอบนะคะเด็กๆจะได้อ่านคล่องค่ะ
แต่พี่น่ะถูกใจหนูเพราะมองยังไงก็
เป็นไงคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆฟังคลิปที่ครูเอ๋ ได้ ให้นักเรียนอ่านตามแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ไปอ่าน ทบทวน หลายๆรอบนะคะ อ่านให้คล่องนะคะ เมื่อคล่องแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เรา รู้จักสระ นะคะ และก็สามารถอ่านบทต่อไปได้แบบสบายๆเลยค่ะเด็กๆคะ ต่อไปเรามาดู
เพียงมองแล้วเธอเดินผ่านกลิ่นน้ำหอมเธอช่างเย้ายวน
กันนะคะว่า
เธอมองกวาดเรากับ
ทำไม
ชวนใจ
เรื่องนี้ถึงมีชื่อเรื่องว่าเพื่อนกันค่ะ เราไปสรุปเนื้อเรื่องพร้อมๆกันนะคะ
แต่พี่น่ะถูกใจหนูเพราะมองยังไงก็ไม่เบื่อไหนลองโยอีกทีโยอีกที
เรามาสรุปเนื้อเรื่องกันนะคะ เด็กๆค่ะ เพื่อนกัน เพื่อนกันในที่นี้ในบรรทัดแรกนะคะ ภูผาได้นำ ใบโบกใบบัวไปหาใครคะ เด็กๆนะคะ ใช่ไหม เด็กๆดูใครคะ ภูผา แล้วเด็กๆก็ดู ลูกช้างด้วย นะคะ แล้วเด็กๆก็ดีใจมากๆที่เจอลูกช้าง เด็กๆก็เรียกชื่อใบโบก นะคะ เห็นไหมคะในเรื่องนี้ในสี่บรรทัดที่ครูเอ๋นำมาให้เรียนดูนั้นนะคะ ตัวละครมีภูผา มีใบโบกใบบัว แล้วก็มีเด็กๆนะคะ ภูผากับใบบกใบบัวเนี่ยเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วภูผากับใบบกใบบัวเนี่ยนะคะ ก็ไปหาเด็กๆใช่ไหมนะคะ เมื่อไปหาปุ๊บเนี่ยตามภาพเลย เด็กๆดีใจมากที่เจอนะคะ ใบโบกนะคะเรียกใบโบก เราไปดูหน้าต่อไปนะคะ
เธอช่างเย้ายวนสายตาที่เธอมองกวาดเรากับเหมือนเธอนั้นเชิญชวน
เด็กๆดีใจเรียกใบบัว นี่ไหม เมื่อกี้เด็กๆดีใจเรียกใบบกไปแล้ว ต่อไปก็เรียกใบบัวอีก แล้วก็มีตัวละครเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือไก่ ไก่ในเรื่องนี้ก็จ้อง นะคะ ก็จ้องมองดูเพื่อนช้างอยู่นะคะ ไก่ตัวเล็กเพื่อนช้างตัวโตใช่ไหมคะ เด็กๆคะ ลูกช้างก็ชูงวงเมื่อเจอไก่ นะคะ ร้องแอ๊กแอ๊กนะคะ ภูผาดีใจ เรามาเป็นเพื่อนกัน เห็นไหมคะ หมายความว่า เด็กๆ ใบโบกใบบัว ภูผา และก็ใครอีกคะ ไก่นะคะ เมื่อเราเจอกันทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็มาเป็นเพื่อนกันนะคะ เด็ก ในเรื่องนี้นะคะ หมายความว่าทั้งคน ทั้งสัตว์ เป็นเพื่อนกันได้นะคะ ในเรื่องนี้สรุปได้เลยว่านะคะทำไมถึงตั้งชื่อว่าเพื่อนกันนะคะ เพราะไม่ว่าคนหรือสัตว์นะคะ ก็ต่างเป็นเพื่อนกันได้นะคะ ในเรื่องนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะเด็กๆค่ะ ตามมาเลยค่ะ มาแล้วนะคะ ตอบคำถามจากเรื่องเพื่อนกัน ให้นักเรียนทำลงในสมุดภาษาไทยนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย วันนี้คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม
เห็นเธอเข้ามาก็มองแต่ตัวอย่างฉันช้าสายตาผู้ชายจ้องมองดูไปที่เธอเป็นเป้าหมายช่วยเดินผ่านฉันทีจะได้เอาหน้าไปใกล้
พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวหนังสือตัวหนังสือตัวเลขไทยนะคะ ตัวเลขไทยลูกนะคะ เขียนให้สวยงาม
ๆเห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับพี่อยากจะเข้าไป
ตัวเต็มบรรทัดนะคะ ให้สวยงามเลยค่ะวันนี้วันศุกร์
take care เข้าไปดูแลเธอใกล้
ที่ยี่สิบ ยี่สิบ ก็เป็นเลขไทยนะคะ ได้สอนไปแล้วเนาะ เขียนสวยๆนะคะ
ๆสายตาที่เธอมอง
เดือนสิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การเขียนวันที่ก็ให้อยู่ในบรรทัดเดียว ไม่ต้องล้นลงมาอีกบรรทัดหนึ่งนะคะ
ไม่เบื่อ
วัน วัน วันที่ต้องมีหนึ่งบรรทัดเท่านั้นค่ะ
สงสัย
นักเรียนมาดู
ก็ให้
นะคะ
หากว่าพับปิดแล้วจะ
ข้อที่หนึ่ง
พี่ต่อ
ภูผาพาใครไปให้เด็กดู เด็กๆช่วยกันตอบปากเปล่าก่อนค่ะ
คืนนี้
ใครคะ ใบบกใบบัวนั่นเองนะคะ นักเรียนก็ตอบตรงนี้ว่าใบบกใบบัวเนี่ยข้อที่หนึ่ง ต่อไปเรามาดูข้อที่สองค่ะ เด็กๆรู้สึกอย่างไรเมื่อเห็นช้าง
ยวนสายตาที่เธอมอง
รู้สึกอย่างไรคะ ช่วยกันตอบค่ะ ดีใจใช่ไหมคะ ดีใจมากเลย ร้องเรียกใบบกใบบัวนะคะ ต่อไปเรามาดูค่ะ มาดูข้อต่อไปกันนะคะ
ที่หัวใจปิดจะวาย ส่งสายตาไปแล้วเธอคิดยังไง
ข้อที่สามค่ะ
หากว่าพอปิดแล้ว
สัตว์ชนิดใดจ้องช้างคะลูกค่ะ มาช่วยกันตอบเลยค่ะ
เพราะพี่ไม่มี
ก็คืออะไรคะ ตัวเล็กๆค่ะ
ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่
ไก่นั่นเองค่ะเด็กๆใช่ไหมคะ กอไอไก่ไม่เอกไก่ค่ะ
ลงโยอีกที
ต่อไปนะคะ เรามาดูข้อสี่ค่ะ
จะวาย
ข้อที่สี่
สายตาไปแล้วเธอคิดยังไง
ลูกช้างร้องเสียงอย่างไร
พี่ต่อมาชนแก้ว
ตอบสิคะลูก
อีกทีชนอีกที
แอ๊กแอ๊กใช่ไหมคะ แอ๊กแอ๊ก อแอกอแอกไม่ตรีแอ๊ก อแอกอแอกไม่ตรีแอ๊ก แอ๊กแอ๊กนะคะ เรามาดูข้อต่อไปกันค่ะ วันนี้มาลุ้นกันว่าครูเอกจะให้ทั้งหมดกี่ข้อนะคะ มาดูกันค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆคะ
เห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะ
ข้อห้าวันนี้ใจดีนะคะ ให้ทั้งหมดอยู่ห้าข้อนะคะ
มาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับ
ภูผารู้สึก
เข้าไป
มีความสุขและดีใจในเรื่องอะไร
เดิน หอมเธอช่างเย้ายวนสาย
เรื่องอะไรคะ
กับเหมือนเธอนั้นเชิญชวนหัวใจเอ้ยก็ไม่ได้อยากละเป็นเสือ
เรื่องที่ เรามาเป็นเพื่อนกัน หรือนักเรียนจะตอบว่าได้เพื่อนเพิ่ม นะคะคำตอบอยู่ในหนังสือนะคะ ดีใจที่ เรามาเป็นเพื่อนกัน ก็หมายถึงเราในที่นี้ก็หมายถึงภูผา เด็กๆ ใบบกใบบัวและไก่ นะคะ มาเป็นเพื่อนกันหมดเลยนะคะ ในเรื่องนี้ นะคะ
ส่งสายตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าพาปิดแล้วจะไปกันไหมกับพี่
วันนี้ฝากกันบ้านไว้ให้นักเรียน ห้า ข้อนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ